简易中文 Easy Chinese with P'Kook แล้วมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Easy Chinese with P'Kook ค่ะ รายการที่เราจะมาเรียนภาษาจีนไปด้วยกันแบบง่ายๆ เพราะว่าคุณไม่ได้เรียนอยู่คนเดียว เราเรียนไปด้วยกัน แล้วก็มีเพื่อนๆเรียนด้วยกันทางซูมแห่งนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ที่เรียกว่าเป็นเกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันเลย รู้กันไหมคะว่าถ้าเราอยากจะพูดคำฮิตติดปากของคนไปทำบุญ เช่นคำว่าเอาบุญมาฝาก อนุโมทนาบุญ เราจะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงคะ อ่า ก็จะมาพบกับคำตอบกันในรายการ Easy Chinese with P'Kook วันนี้นะคะ ตัวคำศัพท์อาจจะยาวกว่าในภาษาไทย เช่นคำว่าเอาบุญมาฝากเนี่ย เอาบุญมาฝาก ภาษาไทยแค่สี่พยางค์แต่ว่าภาษาจีนเนี่ยยาวกว่านั้นนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินไป เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ก็เริ่มจากคำว่าคำนี้ก่อนนะคะ คำว่า เอาบุญมาฝาก การเอาบุญมาฝากก็คือเป็นเหมือนกับการให้คนที่เรารักเราปรารถนาดีได้ ได้เหมือนได้รับรู้ได้บุญกับสิ่งดีๆที่เราทำมาด้วย เราก็เลยเอาบุญมาฝากให้เขาได้อนุโมทนาบุญกัน ภาษาจีนจะใช้เช่นคำว่า把今天的功德与与你分享หรือว่า把今天的功德与大家分享เดี๋ยวเรามาดูทีละประโยคกันค่ะ ประโยคแรก เวลาที่เราเอาบุญมาฝากแบบฝากทุกคน เช่น เวลาที่เราไปทำบุญอะไรมาแล้วเราอยากจะโพสต์ในโซเชียลนะคะ วันนี้ไปตักบาตรมาเอาบุญมาฝากทุกคนนะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ว่า ป่า 今天的功德与แล้วก็ตัวที่จะเปลี่ยนสีนี่นะคะ จะเป็นตัวที่ อ่า 大家分享เดี๋ยวเราใส่ pinyin ให้ก่อนนะคะ ป่า 今天的功德与แล้วก็ต้าเจีย ใช้สีเดียวกันก่อน <laughs> ต้าเจีย อ๋อ โอเค เลยจอไปนิดนึง สักครู่นะคะ หยี่ ต้าเจีย 分享สำหรับตัวคำศัพท์ ตัวต้าเจียสีเขียวเนี่ยค่ะ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวที่เราสามารถจะเปลี่ยนได้ เช่น ถ้าเราอยากจะเอาบุญมาฝาก คุณแม่ เราก็เปลี่ยนจากตรงต้าเจียนี้เป็นม่าหมา ได้นะคะ หรือว่าเราอยากจะเอาบุญมาฝาก มาฝากคุณ มาฝากเธอ มาฝากสรรพนามบุรุษที่สองที่เราคุยด้วย มาฝากเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นหนีได้ อันนี้คือหนี อันนี้คือม่าหมา อ่า เนี่ยเวลาที่ แต่ถ้า เหมือนกับโพสต์ใน Facebook หรือว่าใน Instagram ใน Twitter อย่างเงี้ยค่ะ อยากจะแบบเอาบุญมาฝากทุกๆคนเลย อยากให้ทุกคนได้บุญด้วยกัน อนุโมทนาบุญด้วยกันนะ ก็จะใช้ต้าเจียได้ เพราะว่าต้าเจียแปลว่าทุกๆคนนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวศัพท์กัน เราจะได้รู้ว่าทำไมเอาบุญมาฝากแค่สี่คำแปลเป็นภาษาจีนมันยาวขนาดนี้นะคะ ป่าตัวนี้เลยก็คือแปลว่าเอานะคะ ตัวป่า ส่วนตัวศัพท์คำว่าบุญคือคำนี้ค่ะ ก้งเต๋อ ก้งเต๋อจะแปลว่าบุญนะคะ สั่งสมบุญ ชิวก้งเต๋อ ส่วนตัวนี้ตัวหยุ่ยเป็นคำ คำบุพบทนะคะ หรือว่าคำ preposition นะคะ เอาบุญมาแบบ กับ เอ่อ ถ้าแปลนะคะ ก็คือแปลว่ากับ นะคะ แล้วก็ตัวเฟินเฉียงเฟินเฉียงในที่นี้คือการแบ่งปัน แต่ว่าจะเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ ความสุขความรู้สึกดีๆ ก็จะใช้ตัวแบ่งปันตัวนี้นะคะ เฟินเฉียง เฟินเฉียง ส่วนจินเทียน เป็นตัวที่ใส่เข้ามาให้ตัวประโยคมันดู มันดูไม่ห้วนเกินไป จินเทียนแปลว่าวันนี้ค่ะ อ่า ตัวนี้ถ้าจะแปลเต็มๆประโยคก็คือว่า เอาบุญ ที่ทำในวันนี้มาแชร์กับทุกคนนะ อ่า มันจะทำให้ประโยคเนี้ย อ่า ดูดีมากขึ้นนะคะ ถ้าจะใส่ประธานก็ใส่ ฉันก็ได้ หรือว่าจะใส่พวกเราก็ได้ 我们สมมุติว่าไปทำบุญกันหลายๆคนนะคะ我们把今天的功德与大家分享我把今天的功德与你分享 อ่า นี่นะคะก็จะเป็น อ่าตัวที่บอกว่าเอาบุญมาฝาก เดี๋ยวเขียนใหม่ให้มันสวยๆนิดนึง อันนี้จะดูเละ ไปหน่อยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาฝึกพร้อมกัน ถ้าใครอยากที่จะ ฝึกเขียนนะคะ เคล็ดลับที่พี่กุ๊กอยากจะบอกง่ายๆเลยก็คือว่าดูตามที่เขียนไปบนกระดานเนี่ยค่ะ ตอนที่พี่กุ๊กเรียนภาษาจีน เพื่อนๆที่เรียนตอนประถมพร้อมกันหลายๆคนนะคะ เราก็ไม่ได้มา ไม่เหมือนตอนมหาวิทยาลัยนะคะ ที่จะมีหลักการเลยว่าต้องเขียนจากบนลงล่างเขียนจากซ้ายไปขวาเขียนตัวไหนก่อนตัวไหนอะค่ะ แต่ตอนที่เรียนมาตอนเด็กๆ เพื่อนๆทุกคนอะจะได้ skill นี้พร้อมกันไปหมดด้วยวิธีการเดียวกันเลยค่ะ ก็คือดูคุณครูเขียนไปบนกระดานแล้วเราก็จะเขียนเป็นเองโดยอัตโนมัติ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบเขียนก็ เอาปากกากระดาษมาฝึกเขียนไปด้วยกันได้ หรือว่าถ้าง่ายๆเนี่ยก็เอานิ้วแล้วก็วาดบนอากาศไปพร้อมกันได้ เอาบุญมาฝากนะคะ ก็เอาเป็นเอาบุญมาฝากทุกคนนะ ป่าเนี่ยตัวเนี้ยถ้าตามหลักการก็คือเขียนจากซ้ายไปขวา อันนี้ก็จะเขียนจากบนลงล่าง ป่าจิ้นเทียน เออ ก็เวลาเขียนจะสองตัวจะไม่ติดกันมากนะคะ ป่าจิ้นเทียนเต๋อกงเต๋อ หยี่นี่คือเส้นเดียวนะคะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก เส้นที่สอง เส้นที่สาม ต้าเจีย คือทุกคน 把今天的功德与大家分享分享เป็นคำศัพท์ที่ดีมากเลยค่ะ แปลว่าแบ่งปันความสุข แบ่งปันความรู้สึกดีๆ นะคะ ป่า จินเทียน หรือว่าถ้าใครอยากจะฝึกพูดก็ออกเสียงตามได้เลยค่ะ ภาษาเป็นเรื่องที่ ต้องฝึกฝนนะคะ มันไม่ใช่โปรแกรมสำเร็จรูปหรือว่าอะไรที่ แค่ฟังแล้วก็มันจะสามารถเข้าไปเป็น skill ได้เลยเนี่ย ฟังไปพูดไปเขียนผิดเลยค่ะ มันจะต้องใช้หลาย ๆ ทักษะฝึกไปด้วยกันนะคะ 把今天的功德与大家分享 อ่า แล้วพอมีคนเอาบุญมาฝากเราแล้ว เราอยากจะเหมือนกับ reply ตอบกลับยินดีกับเขานะคะ อนุโมทนาบุญกับเขา เราก็พูดเป็นภาษาจีนได้ว่า เดี๋ยวให้ค้างหน้าจอนี้ก่อนเนาะ把今天的功德与大家分享หรือว่า把今天的功德与你分享แบ่งปันกับคุณนะคะ ต่อมาอนุโมทนาบุญ แล้ว อี พี นี้ดูพระพุทธศาสนามากเลยค่ะ อนุโมทนาบุญถ้าเอาสั้นๆแบบ ห้วนๆได้คำเลยก็สี่คำเหมือนกัน ถ้าอนุโมทนาบุญก็คือ อันนี้เขียนแบบตัวย่อนะคะ ตุย สี่ กงเต๋ออ่าคราวนี้เราได้ยินกงเต๋อบ่อยละ กงเต๋อแปลว่าอะไรคะ กงเต๋อก็คือแปลว่าบุญนะคำนี้นะคะ ตุย ฉี่ กงเต๋อ คืออนุโมทนาบุญ แต่ว่าเวลาที่เหมือนกับในการโต้ตอบกันสมมติอ่ะเขาเอาบุญมาฝากเราเนี่ยบอกวันนี้ไปถวายสังฆทานมาแล้วก็บอกอ่ะ把今天的功德与你分享เราก็ใช้随喜功德ก็ได้แต่ถ้าเราอยากจะ อ่าให้ศัพท์มันดูซอฟต์ลงอีกนิดนึงก็จะอ่ะอนุโมทนาบุญกับเธอด้วยนะอ่ะกับเธอด้วยนะก็อาจจะเป็นนี่随喜你的功德ก็คือเพิ่ม หนี่เตอะขึ้นมาค่ะ สุย ฉี่ หนี่ เตอะ กงเต๋อ ก็จะแปลว่า อนุโมทนาบุญของเธอค่ะ ตัวหนีตัวนี้นะคะก็คือแปลว่า เธอคุณเป็นสรรพนามบุรุษที่สองส่วนตัวเตอะนะคะก็แปลว่าของ อ่า อันนี้แปลว่าแปลว่าบุญใช่ไหมคะเขียนภาษาอังกฤษแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษให้หมดเลยนะ อ่าตัวนี้เป็น เซตนี้เป็นคำนามอ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวขยายก็คือบุญของใครบุญของเธออนุโมทนาบุญของเธอด้วยนะแต่พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็จะแปลเป็นอนุโมทนาบุญกับเธอด้วยนะ ค่ะแล้วพออีกฝ่ายตอบว่าสาธุคำนี้ง่ายมากเลยค่ะสาธุก็ ใช่ค่ะเขา อยากบอกสาธุเขาก็สาธุเลยค่ะบอกสาธุเลยเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่จะเข้าใจนะคะว่าคำว่าคำนี้ทับศัพท์ได้เลยว่าสาธุบางทีจะได้ยินคำว่าซ่านใจ แต่ใช้สาธุเลยเนี่ยคนจีนเข้าใจค่ะ ตรงนี้เราก็มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะเขียนสองจะเขียนสองไอตัวสองคำตะกี้ให้นะคะวิธีเขียน เอาบุญมาฝากพูดว่า 把今天的功德与大家分享。把今天的功德与大家分享。อืมอ่า分享ตัวนี้ สำหรับคนที่ไม่ได้มาฟัง อี พี ที่เป็นตัวการออกเสียง pinyin นะคะ เดี๋ยวเรามาแชร์ ให้เราออกเสียงได้ชัดขึ้นอีกนิดนึงอ่ะตัว วรรณยุกต์ ภาษาจีนเป็นภาษาที่มีวรรณยุกต์คล้ายๆภาษาไทย วรรณยุกต์ก็จะเป็นตัวเสียงดนตรีสูงต่ำ เช่นภาษาไทยคำว่า ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า ห้าคำนี้ก็จะมีอ๋อขออภัยค่ะ ปาป่าป้าป้าป๋าเนี่ย ห้าคำนี้ก็จะมี ห้าความหมาย ภาษาจีนก็เช่นกันเป็นภาษาที่มี ที่มีวรรณยุกต์นะคะ แล้วการออกเสียงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราออกเสียงวรรณยุกต์ผิด ความหมายก็เปลี่ยน แล้วก็ถ้าเราออกเสียงวรรณยุกต์ได้ถูกแล้ว แล้วก็ถ้าออกให้มันเป๊ะขึ้น ก็จะทำให้เราเนี่ย พูดภาษาจีนแล้วน่าฟังขึ้นอ่ะ วรรณยุกต์ตัวแรกที่จะสอนนะคะ ก็คือวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ บางคนก็จะเทียบกับเสียงสามัญภาษาไทยเลย เดี๋ยวเรา แทรกตรงนี้เนาะ มีความรู้สึกแบบอยากแวะตลอดเวลา เจออันนี้แล้วก็อยากแวะอันนั้น วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง อืม วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งนะคะ จริงๆเนี่ยมันไม่เท่ากับเสียงสามัญในภาษาไทย มันจะแค่คล้ายเท่านั้นนะคะ อ่า แค่คล้าย สมมุติอย่างคำนี้ คำว่าเทียน ตัวนี้นะคะ เทียน วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งสังเกตก็คือมันจะเป็นสัญลักษณ์กลมๆ อ่า สัญลักษณ์ตัวขีดตรงๆนะคะ ตัวเทียนตัวเนี้ยมันก็ได้ไม่ได้ออกเสียงเทียนเหมือนเทียนไขอย่างเงี้ย เพราะว่าเทียนมันจะออกแค่ระดับกลางๆ แต่คำว่าเทียนเสียงมันจะสูงขึ้นนะคะ ถ้า เคยวาดไว้จะเป็นเส้นเสียงจากหนึ่งขึ้นไปถึงห้าเนี่ย เทียนภาษาไทยมันจะเป็นแบบเทียนไขอย่างเงี้ย เสียงมันจะแค่ประมาณจากสามไปสาม แต่ถ้าอย่างตัวเนี้ยเทียนเสียงมันจะสูงจากระดับห้าไปห้าเลยนะคะ ตัวจีนก็เหมือนกัน จีนก็จะไม่ใช่จออีนอจินแค่นี้ ไม่ ไม่ได้อ่านว่าจินเทียน จินเทียน แต่เสียงจะสูงเป็นจินเทียน จินเทียน 把今天的功德与大家分享อ่า แล้ว pinyin ตัวที่ต่อมาที่อยากจะแวะก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวเฉียง ตัวเฉียงตัวนี้อ่า มันจะเป็นเสียงตัวชีแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว X ภาษา อังกฤษนะคะ เทคนิคในการออกเสียงตัวนี้บางคนจะออกเสียง อืม มันจะเป็นวรรณยุกต์ในวรรคของ จีชีชี มันจะเป็นวรรณยุกต์ เอ่อ มันจะเป็นพยัญชนะวรรคนี้นะคะ G C C ซึ่งก็เนี่ยออกเสียงเป็นภาษาไทยอย่างนี้ได้เลยค่ะ จอ อี จี ชอ อี ชี ซอ อี ซี แต่ว่ามันจะสำคัญที่การวางลิ้นแล้วก็การออกเสียงค่ะ โดยที่เราจะทำลิ้นแบบนี้เลย สมมติอันนี้เป็นฟันบน อันนี้เป็นฟันล่างนะคะ ฟันบนฟันล่างสบกันแล้วเราก็เอาลิ้นเนี่ยพุ่งออกมาตรงๆ แล้วก็ออกเสียงตัว G ตัว J เนี่ยจะออกง่ายเลยค่ะ ตัว J หรือตัว G นี้นะคะ แล้วก็จะออกเป็นฟันบนฟันล่างสบกัน แล้วก็พุ่งลิ้นออกมาออก G G G ส่วนตัว Q ก็คือฟันบนฟันล่างสบกันเหมือนกัน เอาลิ้นพุ่งมาตรงๆ ออกเสียงชอช้างสระอีนี้เลยค่ะ ออกเสียงไปด้วยกันได้นะ เป็นชี ชี ชี แล้วก็ตัวพิเศษคือตัว X นี่แหละที่จะออกเสียงยากที่สุด ตัวนี้ออกว่า ชี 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 อืม ตัวชีนี้นะคะ เวลาที่ออก เขาเรียกว่า อันนี้ อันนี้เป็นส่วน อันนี้เป็นส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ เนี่ย ตั้งแต่ฟันล่างลงมาแล้วก็ส่วนคางตรงนี้ แล้วเนี่ยเป็นลิ้น เราจะเอาลิ้นทั้งลิ้นนะคะ ใส่ลงไปใน ขออภัยนะคะ ข้างล่างตรงเนี้ย ลึกๆเลยค่ะ ใส่เข้าไปเต็มๆลิ้นนะคะ แล้วก็ออกเสียงซอโซ่สระอีเป็นชี ชี ชี เช่นตัวนี้เป็นเสียง ตัวนี้นะคะ มันจะเริ่มจากสระ e กับ อาง e อาง e อางผสมกันนะคะ จาก e กับ อาง แล้วก็ผสมกัน เอียง เอียง ก็ได้เป็นเสียง เอียง แล้วเราก็ใส่ตัว c ลงมานะคะ พยัญชนะ c เอียง เชียง วรรณยุกต์เสียงที่สาม เชียง เฉียง เฉียง ก็จะเป็นฟันเสียง นี่ก็คือตัว C ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่หลายๆคนจะออกเสียงไม่ชัด เดี๋ยวเรามาดูตัว G C C อีกที เมื่อกี้พูดเร็วไปตกบางคำ G นะคะ ตัว G ก็คือทุกทั้งสาม ทั้งสามตัวนี้ฟันวางเหมือนกันเลยก็คือฟันบนฟันล่างสบกัน ตัว G ลิ้น ลิ้นจะอยู่ตรงประมาณรอยต่อของฟันล่าง ถ้าเราเอาลิ้นไล่นะคะ จากฟันเนี่ยไล่ลงไปฟันล่างเราจะเจอปุ่มแข็งๆ เรียกว่าปุ่มเหงือกล่าง อ่า ถ้าตรง G G ลิ้นจะแตะอยู่ประมาณที่ฟันล่าง พอตัว C ตัว Q ตัวนี้ ลิ้นก็จะกระดกลงมาเลื่อนลงมาอีกนิดนึง เป็นรอยต่อระหว่างฟันล่างกับปุ่มเหงือกล่าง ชี ชี ตัวที่จะออกเสียงผิดกันบ่อยๆ ก็คือตัว ตัวชีกับชี สองตัวเนี้ย คนจะออกเสียงผิดบ่อย คนจะออกเสียงตัว x เนี่ยเป็นตัวชอช้าง แต่จริงๆ ถ้าเราชัดเจนเลย เพราะเราคนไทยฝึกจากฐานภาษาไทยเนี่ยค่ะ ก็คือ ก็คือออกเป็นตัว ซี ออกซอโซ่สระอีนี่นะคะ แต่บอกแล้ววิธีการก็คือเอาลิ้นทั้งลิ้นใส่ลงไปเต็มๆเลย ชี ชี เสียงมันก็จะต่างกัน จี ชี ชี เวลาออกตัว X เนี่ย มันจะปากมันจะกว้างสุดนะคะ แล้วก็ตามสัญญา อย่างรวดเร็ว เราก็จะมาสอนเขียนซุยสี่หนีเตอกงเต๋อ นี่เริ่มจากตัวซ้ายก่อนนะคะ แล้วก็ part นี้เนื่องจากมันมีตัวโจเจอตรงกลางเลยต้องโจเจอคือตัวที่สามที่เขียน เลยต้องใส่แบบนี้ก่อน ก็ตัวฉี่ จากบนลงล่างนะคะ แล้วก็เขียน part ซ้ายก่อน นี่เขียน จื้อผังด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา อย่าเขียนติดกันเกินไป เพราะมันยังไงมันก็คือคนละอักษรนะคะซุยสี่นี่เต๋อกงเต๋อตัวกงเฉียงขึ้นนิดนึง ตัวเต๋อตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นประเทศเป็นเต๋อกัวก็จะเป็นเยอรมนี อันนี้ต้องเขียนยาวอีกนิดนึง ซุยสี่นี่เต๋อกงเต๋อ แล้วก็ในสิบนาทีสุดท้ายเราจะมาเรียนพยัญชนะ พยัญชนะในภาษาจีนคือตัว pinyin ในตัว เจือเชือเนื้อเลอค่ะ วรรคนี้นะคะ พยัญชนะบอกแล้วในเหมือนภาษาไทยมีก็ไก่ขอไข่ ภาษาจีนก็จะมี เตือเทือเนื้อเรือ ตัวนี้ถ้าถอดเสียงเลยนะคะ ตอเต่าทอทหารนอหนูลอลิงค่ะ ตัว pinyin แปลว่าเราเอาเสียงอักษรโรมันมาแทนการออกเสียงภาษาจีนเพื่อจะให้ออกได้ถูกต้อง เช่น ถ้าเราเจอคำศัพท์ภาษาจีนตัวหนึ่ง <laughs> เอาตัวเบสิกมามากเลยนะ เจอตัวเนี้ยแล้วเราไม่เคยรู้เลยว่าอ่านว่ายังไง ถ้าเรา รู้ตัว pinyin เราก็จะอ่านได้ว่า อ๋อ อย่างเช่นคำนี้ออกเสียงว่าอ้าย อ้าย อันนี้ก็จะเป็น pinyin พยัญชนะที่เรายกมาวรรคนี้นะคะ จะเป็นเตื้อเทือเนื้อเลือ จึงไม่ควรจะเอาความรู้ภาษาอังกฤษมาเทียบนะคะ อ้าวตัว D D dog นี่ทำไมมันไม่ใช่ดอเด็ก ไม่มีเสียงดอเด็กในภาษา จีนนะคะ อ่า ตัวนี้ก็คือเป็นตอเต่าเลย แล้วก็เช่นเดียวกันตัว T อ่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะเป็นตอเต่าก็ได้ทอทหารก็ได้ แต่เมื่อ เสียงตอเต่าไปอยู่ที่ตัวเตือแล้ว เพราะฉะนั้น ตัว T นะคะ ก็จะไม่ใช่เสียงตอเต่านะคะอ่ะจะเป็นเสียงทอทหารแทน อ่ะ เรามาออกเสียงพร้อมกันค่ะ เตือ เตือ เทือ เทือ เนื้อ เนื้อ เลอ เลอ เตอเทอเนเล ตัวเนนะคะ ถ้าจะแบบออกให้ชัดขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือเสียงมันจะขึ้นจมูกมันจะเป็นเสียงนาสิกนะคะ เหมือนอย่างภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ ตัวที่ลงด้วย ด้วยตัว N มันก็จะขึ้นจมูกกัน พาว พาว เป็นต้นค่ะ อืม เตือเทือเนอเลอวรรคนี้ออกไม่ยาก ใกล้เคียงกันเลย มันจะมีเวลาถ้าเราออกเสียงวรรคนี้ให้ชัดๆ จริงๆมันจะมีตัวสระประกอบ เยอะไปไหมเนาะ <laughs> มันจะมีสระประกอบอยู่ในตัวนี้ค่ะ เป็นนี่เจือเทือ เนื้อเรือ ตัวเอือเนี่ย มันก็ไม่ได้ออกเสียงเออทีเดียว มันจะมีเสียงเหมือนเสียงอืออืออยู่ข้างหน้านิดนึงอะค่ะ ก่อนจะเป็นเสียงเอือ มันจะเป็นเอือเอือ สังเกตได้ว่าเวลาถ้าจับลำคอเสียงมันจะสั่นสะเทือน ตัวนี้มันก็จะไม่ใช่ เตอเธอเนอเลอ มันไม่ได้ออกแค่นี้ แต่มันจะเป็น เตือเทือเนอเลอ ก็ วรรคนี้ออกเสียงไม่ยากเกิน เรามาดูตัวอย่างของคำศัพท์ดีกว่า นอกจากจะเรียนตัวคำศัพท์แล้ว ตัวพยัญชนะแล้วเราจะได้มีตัวคำศัพท์ไปใช้มากขึ้นด้วยนะคะ ตัวเจือ ตัวแรกคือตัวเจือนะคะ คำแรกเลยคือคำว่า ต้าค่ะ ต้า เขียนไม่ยากนะคะ เขียนจากซ้ายไปขวาก่อน แล้วก็ค่อยเขียนขีดพัด จากบนลงล่าง บนลงล่างก็เขียนจากซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยขวาเหมือนกันนะคะ เจือเทือเนื้อเลอ ตัวเจือต้าตัวนี้แปลว่า แปลว่าใหญ่ อ่า บิ๊กนะคะ ต้าแปลว่าใหญ่ แล้วก็ มีตัวอย่างอีกคำหนึ่งคือคำว่า ตัว ตัวนี้ก็เขียนจากบนลงล่างเหมือนกัน ตัว อ่า อันนี้ เส้น เส้นนี้จะไม่ทะลุนะคะ จะไม่ทะลุ อันนี้ต้องไม่ทะลุ ต้องแบบนี้เลย ทะลุตลอด ตัวนะคะ อัว อัว เตอ อัว ตัว พยัญชนะ อ่า วรรณยุกต์เสียงที่หนึ่ง ตัวก็จะแปลว่าเยอะค่ะ เช่น โอ้ 有很多 มีมากมาย แล้วก็นี้ก็จะมาแถมศัพท์ที่เกี่ยวกับตัวเจออีกคำสองคำค่ะ สองคำเขาเรียกว่าสองเสียง แต่คำเดียวคือคำนี้ คำนี้อ่านออกเสียงได้สองเสียง เสียงแรกก็คือ ออกว่า ตงชี ก็คือเป็น เป็นวรรณยุกต์เสียงที่หนึ่งนะ อ่า เสียงแรกออกว่าตงชี ส่วนเสียงที่สองออกว่า ตงชี 东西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 สองคำนี้ ความหมายก็ต่างกันนะคะคำแรกเนี่ยตัวตรงเนี่ยมาจากตรงหนานชีเป่ยที่เป็นทิศนะคะเหนือใต้ออกตกตัวตรงคือทิศตะวันออก ตัวชีคือทิศตะวันตก อ่ามันก็จะแปลว่าจาก ทิศตะวันออกไปตะวันตกเงี้ยค่ะ ภาษาไทยมันจะมีแบบเหนือจดใต้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่จากตะวันออกไปตะวันตกเป็นต้นนะคะมันจะออกเสียงว่า ตงซีเสียงเต็มเสียงนะคะแต่ถ้าออกแค่ครึ่งเสียงเป็นเสียงเบาตงสีแบบนี้นะคะมันจะแปลว่าสิ่งของ เช่นเมื่อกี้เราเรียนศัพท์คำว่าตัวมาแล้วอยากบอกว่ามีของเยอะเลย有很多东西อ่าเราจะออกเป็น东西จะไม่ใช่ว่า有很多东西ถ้าบอกว่า有很多东西มันจะแปลว่ามีทิศตะวันออกตะวันตกมากมายหรือว่ามีพื้นที่ตะวันออกไปตะวันตกมากมายซึ่งไม่ใช่นะคะ ต่อมาก็ตัวเธอ ตัวเธอนะคะตัวอย่างง่ายมากเลยเช่นคำว่า ถ้าที่แปลว่าเขา เป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะคะแปลว่าเขา เขาแบบไม่ระบุเพศก็ได้หรือเขาผู้ชายก็ได้แต่ถ้าจะบอกว่า เขาผู้หญิง หรือเราเรียกว่าหล่อน ใช้คำว่าหล่อนจะชัดขึ้นก็คือเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะหล่อนก็คือจะออกเสียงเหมือนกันแต่แค่เขียนตัวต่างกัน อีกตัวหนึ่ง ท่าหยางตัวนี้จะเหมือนตัวต้าแต่มีจุดเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ตัวหยาง ท่าหยางก็จะแปลว่าพระอาทิตย์อ่า ท่าหยาง หยางเหมือนขุนศึกตระกูลหยางเลยตัวนี้เลยค่ะ ส่วนตัว เนื้อ ตัวเนื้อนะคะออกเสียงมันจะอ่าเดี๋ยวย่อนิดนึง ตัวเนื้อ เช่น มีทาแล้วก็ต้องมีหนี่ค่ะที่วันนี้เราเรียนกันว่าอะไรนะ ป่าจิ้นเทียนเต๋อกงเต๋อหยีหนี่เฟินเฉียง ตัวหนี่นะคะ หนี่ก็จะแปลว่าเธอ หรือว่าคุณ เธอหรือว่าคุณนะคะ หนี่ หรือว่าคำว่าเหนียนที่แปลว่าปี อีอานเอียนอานั่น มีความแบบว่าใส่สติเข้ามานิดนึง อีอานเอียนเนอเอียนเนียนวรรณยุกต์เสียงที่สองเนียนเหนียนเหนียนก็จะแปลว่า ปีนะคะ หรือว่าถ้าจะเป็น ผลไม้รสเปรี้ยวทานแล้วสดชื่นตอนง่วงนอนกำลังดีก็เช่น เลมอนภาษาจีนใช้ว่านิ้งเหมิง ขีดเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ต้องตกใจค่ะ นี่จากซ้ายก่อนนะคะ แล้วก็ไปขวา หนิงเหมิง ถ้ามีหนีตัวมู่จื้อผางอย่างเงี้ย อยู่ด้านซ้ายแปลว่าเกี่ยวกับพวกพืชพันธุ์นะคะ หนิงเหมิง อ้าว เขียนขีดไม่ครบแหละ แป๊บนึง ขีดเยอะ ตัวนี้ขีดเยอะ ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊ก อ่า เมื่อกี้ขาดไปเส้นหนึ่งค่ะ หนิง เหมิง ก็คือเลมอน แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวเลอะ ตัวเลอะนะคะ เช่นคำว่าเลอะ นี่เลยเลอะ เลอะตัวนี้จะออกแค่ครึ่งเสียงเลอะแปลว่าแล้ว เช่นบอกว่า ฉันอิ่มแล้วก็จะเป็นวอเปล่าเหรออย่างเงี้ยค่ะ วอ เปล่า เหรอฉันอิ่มแล้ว หรือคำว่าเหลิงเป็นคำที่ต้องการมากเลยค่ะ เพราะช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย เหลิงก็จะแปลว่าเย็น 今天天气很冷เป็นต้นเนี้ยค่ะ ก็อยากได้แบบนี้มากเลย 今天天气很冷 ก็คือจะแปลว่าวันนี้อากาศเย็นมากเลย เหมือนแบบตอนเดือนธันวาหน้าหนาวเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ร้อนมากเลย วันนี้ก็ได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปหลายคำเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเรียน ตัว pinyin ตัวอื่นๆ อยากจะฝึกเพิ่มเติม สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะคะ พี่กุ๊กมีช่อง YouTube อยู่ชื่อช่อง Suppa Xinzhen นะคะ สามารถที่จะไปติดตามกันได้ แล้วเรากลับมาเรียนภาษาจีนแบบ Easy Chinese เพราะว่าไม่ได้เรียนคนเดียว แต่ว่าเราเรียนไปด้วยกันได้นะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Easy Chinese with P'Kook นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ我们下次再见，拜拜。
简易中文 Easy Chinese with P'Kook แล้วมาเรียนภาษาจีนด้วยกันนะคะ